คนทำหนังที่น่าจะแบบฮอตที่สุดในช่วงรอบ 10 ปีที่ผ่านมานะครับลายเซ็นโดดเด่นชัดเจนมากและเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก James Gunn ครับผม
ผมบีเป็นคนเขียนบทครับ
ผมบอมเป็นคนตัดต่อลำดับภาพครับ
และนี่คือช่องหนังติดมันครับ ช่องที่คนทำหนังตัวเล็กๆหลังห้องครับ จะมาชวนคุณเนี่ยคุยหนังให้ดูหนังได้มันขึ้นครับ
สำหรับวันนี้ section นี้ วิถีผู้กำกับครับ
ครับผม
แล้วบอกเลยว่าได้รับเกียรติสุดๆเลยว่านอกจากเราจะทำวิถีผู้กำกับแล้วทุกวันนี้เขาเติบโตไปเป็นประธานแล้วตอนนี้
อันนี้เรียกว่าวิถีประธาน
วิถีประธานเลยทีเดียวเรียกว่าเข้าคลาส MBA กันเลยทีเดียววันนี้นะฮะสำหรับวิถีประธานไม่ใช่วิถีผู้กำกับในวันนี้นะฮะก็คือคนทำหนังที่น่าจะแบบฮอตที่สุดในช่วงรอบ 10 ปีที่ผ่านมานะครับลายเซ็นโดดเด่นชัดเจนมากแล้วก็หนังเขานี่โอ้โหโด่งดังทั้งสองค่ายทั้ง Marvel ทั้ง
อืม
DC เกินนานมากเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก James Gunn ครับผมสำหรับ James Gunn นะฮะเอาจริงๆรู้จักจริงๆเลยนะ
อืม
ก็ต้องยอมรับว่ามาจาก Guardian of the Galaxy เลยนะ
อืมแล้วรู้จักแบบที่พี่เขามาจากไหนก็ไม่รู้นะ แล้วอยู่ๆก็มาปังอันนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าคนดูหนังทั่วๆไปผมว่าแบบโอ้น่าจะมารู้จักพี่ James Gunn ก็จากอันนี้แหละ
อืม
นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือ The Suicide Squad
อ่า
ซึ่งเป็นภาคที่แบบกึ่งกึ่ง reboot กึ่งกึ่งภาคต่อของหนัง
อืม
Suicide Squad นั่นเองนะฮะ
ความเจ๋งของเขาคือว่าเขาเป็นผู้กำกับที่ได้ทั้งเรียกว่าคำวิจารณ์ที่ดีด้วยแล้วก็ได้เงินด้วย
อืม
คือยุคนี้บางคนมักจะต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ อื
แต่ว่าพี่เจมส์เขาเนี่ยได้ทั้งคู่
ม ได้ทั้งคู่คือแบบว่าโอ้โหหนังก็รายได้ดี
อืม
คำวิจารณ์ก็ดีซึ่งส่วนใหญ่เป็นคำวิจารณ์ที่บอกว่า James Gunn นำพาความสดใหม่มาให้กับตัวชิ้นงานที่
อืม
เราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอย่าง Guardian of the Galaxy เนี่ย มันเป็นฮีโร่ที่แทบจะโอ้โหต้องใส่ลึกจริงๆนะถึงจะเข้าใจว่ามันคือตัวอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
James Gunn ก็ทำให้แบบ Guardian อ่ะผมว่าขึ้นมาทัดเทียมกับ Iron Man Spider-Man ด้วยซ้ำไป
James Gunn ต้องบอกเลยว่าตอนที่เขาทำ Guardian เนี่ยยอดขายหนังสือเนี่ยยังแบบโหน้อยมากเลยแต่วันที่
อ่า
Guardian ฉายแล้วเขาบอกว่ายอดขายแซงไอรอนแมนเขาสำหรับเขาแฟน comic นะเขาแบบ นี่คือสิ่งที่แบบพิสูจน์ว่าแบบมา
เฮ้ย เต็มข้อไหมล่ะมึง
เอ
<laughs> นี่นะฮะซึ่งณวันนี้นอกจากเหนือจากการที่กลายเป็นคนทำหนังแล้วเนี่ยกลายเป็นคนทำหนังที่แบบโอ้โหโด่งดังมากๆทุกวันนี้ก้าวไปสู่ระดับท่านประธาน
อ
DC ตัวของ James Gunn เองเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการทำหนังเกรด B มาก่อน
อืมคือถ้าเราไปดู The Fabelmans เนี่ยเราจะเห็นว่าพวกสปิลเบิร์กหรือตามที่เราเคยพูดวิถีไปเนี่ยมักจะต้องเริ่มต้นจากพวกสตูดิโอที่เป็นมืออาชีพแหละแต่อาจจะไปอยู่ตำแหน่งเล็กๆไปเริ่มอยู่ที่
อ่า
Fox ไปเริ่มอยู่ที่ Warner Brothers
อืม
อันนี้เขากลับไปเริ่มต้นในบริษัทที่ทำหนังแบบพูดง่ายๆว่าลงวิดีโอเลย
หรือไปตามเขาเรียกว่าหนังรอบ midnight
อ่า
ดูกันขำๆหนุกๆบางทีวัยรุ่นมาไม่ได้มาดูหนังหรอกมาดูบุหรี่มากินเหล้ากันในโรงหนัง
มาเฮฮาปาร์ตี้กัน
อ่า
แล้วแบบว่ากลับกลายเป็นผู้กำกับที่ไปเริ่มต้นกับไอ้บริษัทอย่างนี้แหละถ้านึกอยากเห็นภาพบริษัทชัดเจนขึ้นเราไปดูงานดังๆของเขา
ชื่อบริษัทก็คือ Troma Entertainment
ซึ่งอย่างโดยงานที่เป็นงานหลักๆดังๆเขานะฮะอย่างเช่นToxic Avenger
โอ้โหผมไปดูตัวอย่างมาแล้วเรื่องราวของวัยรุ่นที่ไปตกสารพิษถ้าเป็นหนัง DC ก็คงกลายเป็นโจ๊กเกอร์เป็นอะไรอย่างนี้ไปแล้วล่ะเป็น
อ่า
Two-Face อะไรอย่างเงี้ยไปแล้ว
อืม
ไม่ใช่นี่มาเป็นมนุษย์โคลนแบบร่างบุบบุบเบี้ยวเบี้ยว
หรือว่านี่ความเป็นฮีโร่แบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยมีกระแสแบบว่า
อ่า
pop culture เป็นฮีโร่คาบุกิ
อ่าดู
ผู้ที่ปราบเหล่าร้ายด้วยการเสกซูชิมากิเข้าไปในปาก
แล้วยังไงคือตายกินจะติดคออย่างเงี้ยเหรอ
หรือว่าอาจจะกินแล้วกลายเป็นคนดีหรือเปล่าไม่รู้เลยดูตัวอย่างผมไปไม่ถูกเลย
ซึ่งค่ายเนี้ยฮะก็คือมีหัวหน้าค่ายชื่อว่ารอยคอปแมนเป็นเจ้าของค่ายนะครับซึ่งบอกเลยว่านี่คือครูคนแรกของ James Gunn
รอยคอฟแมนเนี่ยเขาเลือก James Gunn เนี่ยเกิดจากการที่มีคนเอาเรซูเม่มาให้แล้วเขาก็อ่านเรซูเม่
อืมอืม
James Gunn แล้วก็เห็นว่าเขียนมาว่าผมอะไปเล่นละครเวทีมาแล้วก็ได้อ้วกแตกคาเวที
เอ๊ะนี่คือสิ่งที่คนเราจะเขียนในเรซูเม่เหรอวะ
คือเขียนมาแค่นี้เว้ยแล้วรอยคอฟแมนก็แบบเฮ้ยมาบอกกูทำไมวะคือเฮ้ยแล้วเอ็งอ้วกเพราะอะไรเอ็งอ้วกเพราะว่าในเรื่องอะมันต้องอ้วกหรือเอ็งตื่นเต้นมากก็เลยอ้วกหรือเอ็ง
เออเออ
improvise อินกับบทเลยอ้วกไม่บอกด้วย
เออเออ
แต่ว่าถ้าเอ็งกล้าที่จะอ้วกกลางเวที ไอ้นี่มันเลื้อนดีมันเหมาะกับคนบริษัทเราฉันเลือกนาย
อืมพอเลือกเสร็จแล้วเป็นไง James Gunn ก็ได้เข้ามาทำ
เราก็ได้คุยกันแล้วเลยว่าอ๋ออันนั้นผมไม่ได้อ้วกครับน่าจะไปจำสลับอะไรซูเม่คนอื่น
อ้าวกูไม่ได้เลือกมึงเหรอ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ <laughs> ผมมาแล้วถ้าให้ผมอ้วกผมอ้วกให้ดูก็ได้
เขาก็เลยบอกว่าคอปแมนจริงๆเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตเขาเลยใช่ไหม
เขาบอกว่าไม่ใช่แค่เปลี่ยนชีวิตนะครับแต่ว่าคอฟแมนเนี่ยเป็นคนที่รับทักษะการทำหนังให้กับ James Gunn
อืมอืม
ทั้งในเรื่องของการเขียนบทการกำกับการทำงานทุกอย่างในกระบวนการของหนังเพราะตอนนั้นมันเกรด B เนี่ยพอเป็นหนังเกรด B แล้วมันเหมือนว่าต้องทำหลายๆหน้าที่ก็เลยบอกว่าคนนี้คือคนที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้
อืม อืมอืมอืม
ถึงขนาดที่ว่าวันหนึ่งที่น้องกลับมาดังโด่งดังใน Guardian Galaxy แล้วยังไม่ลืมคุณอาจารย์
อ่า
ชวนอาจารย์มา cameo ในฉากฉากหนึ่งของ Guardian ด้วย
ถ้าใครได้ไปดูในตัว Guardian นะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีฉากหนึ่งที่ Star-Lord เข้ามาในคุกแล้วก็งงๆกำลังงงอะไรบางอย่างอยู่ก็โดนกระป๋องปาหัวแล้วก็มีคนเย้ยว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 อยู่แล้วก็จะมีตะลุงแก่ๆอยู่ตรงกลางนั่นแหละที่ไม่ make up เลยนั่นแหละรอยคอปแมน
และเมื่อศึกษาการทำงานของกันมารวมๆเนี่ยพบว่ามันมีความน่าสนใจอย่างนี้ฮะ
อืมอืม
งานของกันเนี่ยจะแบ่งออกเป็นใหญ่ๆได้อยู่2ช่วง
ครับ
ช่วงแรกคือช่วงที่ทำหนังเกรด B กับอีกช่วงหนึ่งคือช่วงที่เริ่มมาทำหนังเกรด A ละ
ก็เป็นช่วงทำหนังสตูดิโอแล้วอืม
ความน่าสนใจก็คือว่าไอ้2ช่วงเนี้ยปรากฏว่าเฮ้ยหนังมันมีความคล้ายคลึงกัน
อืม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 
จับคู่กันอย่างลงตัวอย่างน่าประหลาดและเมื่อเราลองเอาหนังมาเปรียบเทียบกันดูจับคู่กันดูหาจุดแนวร่วมแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราได้เห็นแนวคิด เห็นวิธีการเห็นสไตล์ของกัน
อืมอืม
จนเราสามารถที่จะเข้าใจเลยว่าเอ๊ะทำไมจากผู้กำกับเกรด B เหมือนถ้าเป็นเพลงอยู่หน้า B อ่ะทำไมถึงกระโดดขึ้นมากลายเป็นผู้กำกับเกรด A
เกรด A ได้ในที่สุดนะครับ อันแรกสุดเลยฮะ ก่อนจะรีเมค Scooby-Doo นะครับ กับ Dawn of the Dead นะครับ เคยมี Tromeo and Juliet
อ่า
เนี่ยหนังสไตล์โทรมามันจะประมาณเนี้ย
James Gunn งานแรกๆในฝั่งเกรด A ของเขาเนี่ยยังไม่ได้เป็นผู้กำกับโดยตรง
อืม อืม
เขาจะไปเริ่มต้นที่การเป็นคนเขียนบทก่อน
คือที่พูดไปก็คือ Scooby-Doo เนี่ยเขาก็เขียนบท Dawn of the Dead เวอร์ชัน Zack Snyder เนี่ยเขาก็เขียนบท
ซึ่งสองเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่แจ้งเกิด สกูบี้ดูนี่ถือว่าประสบความสำเร็จสูงมาก
อืมอืม
แล้วมากับ Dawn of the Dead เนี่ยทำให้เห็นว่าเฮ้ยเขานอกจากแนวตลกโปกฮาเฮ้ยแนวที่จริงจังเขาก็ทำได้
จริงจังก็ได้แต่ในขณะเดียวกันไอ้ความสยองขวัญแบบ Dawn of the Dead เนี่ยมันก็มีเรื่องที่ตลกร้ายอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในนั้นเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งมันเหมือนเป็นทักษะส่วนตัวของ James Gunn ที่แบบรับมาเฉพาะ
ใช่เลยครับเพราะว่าถ้าลองดูงานเขียนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะพบว่ามีจุดร่วมของ2โปรเจกต์เนี่ยคล้ายๆกันคือ1มันมีเรื่องราวที่มีอยู่แล้วต้นฉบับ
ก็คือมีการ์ตูนอยู่แล้ว Scooby-Doo Dawn of the Dead ก็เคยเป็นหนังของจอร์จเอโรเมโรมาก่อน
แต่ว่าเวอร์ชั่นของกันเนี่ยสิ่งที่แตกต่างไปคือเขาจะบวกเหมือนสไตล์ลายเซ็นหรือว่าเป็นผงปรุงรสของ James Gunn ลงไป
อย่างแรกเลยคือทะลึ่ง
เอ
เอ
อ
อ
อย่างสกูบี้ดูถ้าเราไปดูเนี่ยเราจริงๆเราจะเห็นความทะลึ่งตึงตังที่มากกว่าเวอร์ชั่นการ์ตูนเขาบอกว่าตัดออกไปหลายฉากมาก
<laughs> เพราะมันดูไม่เหมาะกับเด็กนะจริงๆแล้ว
ใช่หรือฉากที่ยังพอเห็นอยู่ก็คือฉากที่ในเรื่องของภาคหนึ่งเนี่ยมันจะมีจังหวะที่ตัวละครสลับวิญญาณกัน
อ่า อืมอืมอืม
โดยตัวพระเอกก็ไปสลับไปอยู่ในวิญญาณของแก๊งผู้หญิงในเรื่องแล้วพอไปอยู่ในแก๊งผู้หญิงปั๊บก็เล่นมุกตะลึงแบบทะลึ่งตึงตังแบบเฮ้ยฉันมีนมแล้วว่ะเฮ้ยดูหน้าอกหน่อยนึง
อ่าอ่า เออ อือหือ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เอาตรงๆตอนที่เราดูเวอร์ชั่นต้นฉบับเราไม่ได้เห็นกลิ่นความหื่นหรือกลิ่นความ sexual ในนั้นเลย
เขาก็เป็นเพื่อนกันสี่คนแล้วก็มีหมาแค่นั้นเออเอออืมอืม
เออ แค่นั้นเลย ก็เลยคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่กันเนี่ยเสริมเข้าไปด้วยความที่เป็นคนแบบทะลึ่งตึงตัง
อ่า ใช่ใช่จริงๆเขาเป็นคนตะลึงตึงตังมาก
อืม
กับอีกอันหนึ่งคือความโรคจิตความแหวะความอีอะไรเงี้ยแบบหนังเกรดบี
ซึ่งสิ่งนี้มันก็จะเห็นใน Dawn of the Dead
ใช่ Dawn of the Dead
ว่าเฮ้ยจะมาทำต้นฉบับนี้มันดูจริงจังทุกอย่างมันดูซีเรียสเฮ้ยเราจะใส่อะไรที่มันดูเพี้ยนๆมันดูคาดไม่ถึงลงไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เลยดีไซน์ซอมบี้แบบใหม่ขึ้นมาในเรื่อง
อ่า ในเรื่องก็จะมีซอมบี้เด็ก ที่โผล่มาตัวแรกเลยของเรื่อง
เออ เออ
กับซอมบี้เด็กทารกที่เกิดขึ้นมาในซูเปอร์มาร์เก็ตทีนี้ย้อนกลับไปไอ้งานดัดแปลงอันนึงที่ก่อนหน้านี้เขาก็ทำก็คือ
อืม
Tromeo and Juliet
ซึ่งเนี่ยนะฮะเป็นงานแรกในชีวิตของวงการบันเทิงของ James Gunn เลย ก็คือการได้เขียนบทในหนังเรื่องนี้ให้กับสตูดิโอเขา
อืม เรื่องราวมันเป็นยังไงฮะ
คือฟังชื่อเรื่องเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าตามสไตล์เลยก็คือมีต้นฉบับอยู่แล้วคือโรมิโอจูเลียต
อ่า
ความรักของเรียกว่า
ต่างตระกูล
ต่างตระกูลเป็นอริกันแต่พอมันมาอยู่ในบริษัทโทรมาเนี่ยมันจะต้องมีความแสบซนกว่านั้น
อ่า อ่าอ่าอ่า
เรื่องราวมันก็เลยเป็นโทรมิโอ
อืม
ที่เป็นชายที่เป็นคนผู้กำกับทำหนังโป๊แล้วก็ไปรักกับลูกสาวของคนทำหนังโป๊บริษัทคู่แข่ง
เออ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 
ก็ไม่ถูกกันอะแล้วก็ไปรักลูกสาวเขา
เออเออ เออ
แล้วระหว่างทางเองก็รักไปแล้วจะทำยังไงดี แล้ว set up เรื่องก็จะเป็น set up แบบว่าแก๊งวัยรุ่น มียาเสพติด มีการความรุนแรงมีเซ็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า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 
ซึ่งมันก็ดูคล้ายๆกับตอนที่ทำสกูบี้ดูอยู่เหมือนกันนะ ก็คือมีงานต้นฉบับ
อืม
มีการเติมสิ่งเวอร์เวอร์บรรยากาศแบบเกรด B ลงไป แต่ในขณะเดียวกันเรื่องนี้เขาบอกว่าเฮ้ยโหแต่มันได้เห็นแง่มุมความโรแมนติก
อืม
แง่มุมความรัก ความหัวจิตหัวใจบางอย่างที่ไอ้บริษัทโทรมาในปกติไอ้หน้ากากคาบูกิไม่มีเลยเว้ย
ไม่เคย <laughs> ลอยเข้ามาถึงก็ถามว่าเจมว่าเราทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ
และในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีเอกลักษณ์ของการเคารพต้นฉบับอยู่เหมือนกันนะฮะทำให้เราเห็นว่าเวลาที่ James Gunn เขาจะรีเมคอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยมันมักจะมีองค์ประกอบใหญ่ๆอยู่อย่างนี้ครับก็คืออันแรกเนี่ยเขามักจะเป็นคนที่เคารพหรือเข้าใจต้นฉบับอยู่
อืม
เพราะอย่างสกูบี้ดูหรือว่าอย่าง Dawn of the Dead เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นแฟนทั้งหนังสกูบี้ดูแล้วก็เป็นแฟนหนังซอมบี้มาก่อน
ถ้าใครได้ดูก็มันยังคงมีหัวจิตหัวใจอย่างสกูบี้ดูต่อให้มาแปลงร่างเป็น live action เนี่ยเขาก็ยังติดกลิ่นของความสนุกสนานของแบบความสัมพันธ์ของเพื่อนความสัมพันธ์ของสกูบี้ดูกับไอตัวเจ้านายมันที่แบบ
อืม
ตลกบ้าบอดีอะไรเงี้ยแล้วและ casting อะไรมันก็ตรงด้วยอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งตัว
อืม
Dawn of the Dead เนี่ยเราก็เห็นว่ามันยังคงเคารพหัวจิตหัวใจที่จอร์จเอโรเมโรตั้งใจเอาซอมบี้มาเสียดสีเรื่องทุนนิยมในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ยังมีอยู่
อืม แม้กระทั่งตอนทำโทรมิโอจูเลียตเนี่ยเขาก็ให้ตอนจบเนี่ยมีเชคสเปียร์ตัวจริงโผล่เข้ามาในเฟรม
อ่า
เหมือนกับว่าฉันได้รับรู้เรื่องราวหนังทั้งเรื่องที่พวกแกทำแล้วนะแล้วก็หัวเราะแบบชอบใจอ่ะหัวเราะแบบว่าทำบ้าอะไรของพวกแกกันเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันเอกลักษณ์อีกอันหนึ่งของกันก็คือว่าเขาก็เป็นนักสร้างสรรค์เหมือนกันเขาบอกโอ้ยจะมาทำรีเมคตรงๆตรงๆเนี่ยไม่ได้
อ่า อืม อืมอืมอืม
ยังไงก็ตามเนี่ยเมื่อขึ้นชื่อยี่ห้อ James Gunn หนังก็ต้องไปไกลกว่าต้นฉบับก็อย่างที่เราเห็นว่าสกูบี้ดูเนี่ยมันก็จะมีการใส่องค์ประกอบหลายๆอย่างที่ในหนังต้นฉบับไม่มีการพูดถึงความรักมีการทำวงแตกมีการเรื่องของความอยากเด่นอยากดัง
อืม
หรือ Dawn of the Dead ที่ก็มีซอมบี้ใหม่ๆโผล่เข้ามา
ซอมบี้ใหม่ๆเข้ามาซึ่งถึงพูดอย่างนี้ก็ดูเหมือนจะดีแต่จริงๆกันเนี่ยเคยถูกแฟนของ Dawn of the Dead ขู่ฆ่าด้วย
โอ้โหจะเป็นนึกภาพเราเป็นคอซอมบี้จริงจังซอมบี้ในตำนานจะถูกรีเมคโดยคนเขียน
อืม สกูบี้ดู
คือกูต้องมาดูอะไร Where are you ซอมบี้มาแล้ว
<laughs> เขาก็กลัวจะหนังจะเสียแต่ว่าสิ่งนี้มันก็ได้พิสูจน์แล้วฮะว่าจริงๆแล้วแบบคนมีฝีมืออ่ะมันไปอยู่ตรงไหนอ่ะมันก็สามารถที่จะ blend กับสิ่งนี้ได้เสมอแหละเขาก็ทำให้ Dawn of the Dead อ่ะกลายเป็นบทหนังที่ยอดเยี่ยมแล้วก็กลายเป็นมาตรฐานของหนังซอมบี้ในยุคต่อๆมาและไอการทักษะการเขียนบทนี้เองเนี่ยมันทำให้เขาเข้าชิงออสการ์จาก Guardian of the Galaxy ด้วย ไปต่อกันที่ข้อ2ฮะเราจะไปพูดถึงหนังที่ดังที่สุดของ James Gunn นะครับนั่นก็คือ Guardian of the Galaxy แต่ก่อนที่จะมี Guardian of the Galaxy เนี่ยมันมีหนัง SuperHeroes ที่ชื่อว่า The Special ของ James Gunn มาก่อน
คือ Guardian เนี่ยมันได้รับการยกย่องว่ามันเป็นกลุ่มฮีโร่ที่บ้าๆบอๆเพี้ยนๆ
ใช่ใช่ใช่
ต่างกับฮีโร่มาเวลในยุคนั้น จะบอกว่านี่ไม่ใช่กลุ่มแก๊งฮีโร่บ้าๆบอๆกลุ่มแรกที่ James Gunn เคยทำจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยเด็ก
อืม
James Gunn เนี่ยได้เคยสร้างกลุ่มฮีโร่แปลกๆอย่างเงี้ยมาไว้แล้วในหนังที่ชื่อเรื่องว่า The Special ซึ่งเรื่องนี้เหมือนจะเป็นน่าจะเป็นหนังเรื่องแรกเลยที่ James Gunn ได้เริ่มทำแบบขยับเข้าใกล้สตูดิโอมากขึ้น
มาขึ้นจริงๆก็เกือบที่เรียกว่าเป็นแบบเวทีที่แบบเริ่มเอาผู้กำกับแบบหน้าใหม่ๆมาลองของตรงนี้แหละ
ซึ่งไอตัวกลุ่มฮีโร่ที่บอกว่าเพี้ยนเนี่ยมันเพี้ยนยังไงเพราะว่าหนังเนี่ยกำลังเล่าเรื่องสมมุติของกลุ่มฮีโร่กลุ่มหนึ่งในยุคที่โลกในยุคนั้นเนี่ยมีฮีโร่เยอะมาก
อ่า
แล้วแต่ละฮีโร่เนี่ยนอกจากจะต้องกู้โลกแล้วยังจะต้องสร้างความนิยมเพื่อให้มีสปอนเซอร์เนี่ยมาเหมือนมาลงตังมา
อ่าคือถ้านึกถึงยุคนี้ให้นึกถึงว่าคนที่ได้ดู
tie-in
The Boys อะอารมณ์ประมาณนั้นคือแบบว่าฮีโร่ที่ไปอยู่ในบริบทของสังคมจริงๆถ้าเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นยังไงซึ่งมากกว่าแบบมาปกป้องโลกอ่ะพวกมึงต้องไปหาสปอนเซอร์กันนะต้องทำเรียลิตี้ต้องไปถ่ายโฆษณาไปเป็นพรีเซนเตอร์อะไรพวกนี้เอง
อ่า ใช่ใช่ อืม อ่า
อะไรพวกนี้
แล้วเรื่องราวเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกึ่งกึ่งสารคดีที่เล่าถึงไอตัวแก๊งพระเอก The Special เนี่ยที่อยู่ประมาณไม่ใช่ฮีโร่ดังด้วย
อ่า
อยู่ประมาณเบอร์7เบอร์8ของโลกแล้วพยายามไต่เต้ากลับขึ้นไป
<laughs> อ่าอ่า อืมอืมอืม
โดยที่ในก๊วนเนี่ยก็จะมี character คุ้นๆหน้ากันนะฮะอย่างเช่นจะมีมนุษย์ประหลาดที่แปลงร่างได้8แบบเดี๋ยวแปลงเป็นนกแปลงเป็นไอ้นั่นไอ้นี่
อ่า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 
มีตัวผิวฟ้าที่ปากหมาเป็นตัวที่แบบว่าชอบพูดจาแขวะคนนั้นคนนี้
อ่าอ่ามีความแรคคูนใช่ใช่
มีมนุษย์ย่อส่วนได้ที่คนชอบเรียกเขาผิดเขาก็จะเป็นคนมีปมว่าแบบคนจะมาเรียกชื่อเขาผิดเอ้ยฉันไม่ได้ชื่อนี้ฉันชื่อนั้นนี่หว่า แล้วก็จะมีเรื่องราวแบบมีตัวขี้แอ๊กขี้โอตัวผู้หญิงโหดโหดพูดจาไม่มีน้ำใจ
ก็มีคล้ายๆแบบเดวิลล่าอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าไอ้กาโมล่าอะไรพวกนี้
เอ อ แล้วในเรื่องมันจะมีตัวในแก๊งก็จะมีตัวละครแบบประเภทดังอ่ะดังแล้วแบบทีมอื่นอยากซื้อตัวคือเรียกว่าเป็นซุปตาของที่นี่แล้วก็เอิด
อ่าอ่า ตัวเก่งตัวเก่ง
ตัวเก่งแล้วก็ตัวเก่งเนี่ยก็ไปกิ๊กกับเมีย ของหัวหน้าทีมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็มีความเป็นฮีโร่ที่บ้าๆบอๆอยู่เหมือนกัน
ก็เป็นหนังที่ดูทรงแล้วคือตั้งใจมาเพื่อล้อขนบฮีโร่แหละ
ซึ่งเรื่องนี้ก็กำกับโดยเครกมาซินที่ตอนนี้ถ้าพูดไปเนี่ยใครๆก็รู้จักแหละ
เครกมาซินก็คือคนที่ทำ Last of Us นะครับหรือแม้กระทั่งอย่างเชอร์โนบิล
การที่ James Gunn เนี่ยสามารถที่จะเล่าเรื่องราวของฮีโร่ได้อย่างหยอกล้อหยอกอำได้อย่างถึงกึ๋นอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้การ์ตูน comic ฮีโร่ของอเมริกันเหมือนกัน
แน่นอนคนที่ล้อได้ไม่ได้เกิดมาอยู่ดีๆจะล้อแต่นั่นหมายความว่ารู้ทุกอย่างรู้ขนบรู้ความเป็นไปของสิ่งที่ตัวเองจะล้อเป็นอย่างดีเสพมาเยอะมากรู้สูตรแล้ว
อืม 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 อืม
นั้นเรามาพลิกมุมกลับปรับมุมใหม่ดีกว่า
ซึ่งที่มาที่ไปที่เขากลายเป็นหนอนหนังสืออย่างเงี้ยเนี่ยมันเกิดจากว่าเขาบอกเขาเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้แล้วก็ไม่ค่อยมีเพื่อน
อ่า อ่าอ่า
ดังนั้นสิ่งที่เขาสนุก happy ก็คือการอยู่บ้านแล้วก็อ่าน comic แล้วก็วาดการ์ตูน
อ๋อ ครับ
เขาบอกว่าถึงขนาดที่พ่อเขาแบบว่าเฮ้ยไม่ลูกไม่มีเพื่อนว่าพาไปหาจิตแพทย์เลย
อืมอืม
จิตแพทย์ก็เลยแนะนำว่าคุณพ่อก็พา ไปดูการ์ตูนกับลูกเลยสิ
อืมอืม
จะได้แบบว่าอินเข้าอกเข้าใจกันลูกไม่ได้ผิดปกติหรอกอืม
อ่า ก็เลยแบบเป็นที่มาของเป็นจุดเปลี่ยนของ James Gunn เลยเขาบอกว่าจุดเปลี่ยนของ
อืม
James Gunn ก็คือพ่อพาไปที่งานคอมิคคอนแล้วก็แบบโอ้โหกลายเป็นสัปดาห์ที่แบบ
อ่า
ถือกำเนิด James Gunn บนบรรพพิภพนี้อย่างเป็นทางการ
เออ
เออ
ก็รักไม่รักก็ถึงขนาดที่ช่วงหนึ่งของชีวิตเขาที่เขายังเอาแน่เอานอนกับอาชีพผู้กำกับไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยเขาหากินด้วยการเป็นนักวาดการ์ตูนนะ
อ่า
แต่ว่าไม่ได้เขียนให้กับพวก DC หรือว่า Marvel แต่เขียนให้บริษัทแบบใต้ดินที่ไม่ได้ดังมากอ่ะ
อ่าอ่าอ่าการ์ตูนเล่มละบาท
เออ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเรียกว่าอย่างที่บอกว่าเข้าอกเข้าใจแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วก็ทำให้เรียกว่าถ้าเกิดเรื่องราวของฮีโร่ที่จิกกัดหรือแขวะเนี่ยจะเข้ามือ James Gunn มาก
อีกอันนึงที่ผมว่าโดดเด่นไม่แพ้กันเลยก็คืออย่าง Guardian เราจะรู้ว่า โอ้โห มันมี soundtrack นะ มันมี mixtape
โอ้โห
ที่แบบว่าเพลงแบบแหม่มันช่างเข้าซะเหลือเกิน แสดงว่า James Gunn เนี่ยต้องมีรสนิยมทางด้านการเสพเพลงอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ครับจะบอกว่าก่อนที่เขาจะมาเอาดีทางการทำหนังเป็นอาชีพเนี่ยฮะอาชีพแรกที่
อืม
James Gunn ตั้งใจว่าจะไปเลยเนี่ย คือการเป็นนักดนตรีฮะ
เชดแค่จะเป็นซุปตาว่างั้น
คือ จริงๆแล้วเขาอยากไปทางจะไปทางป๊อปไปทางร็อก
เออ เออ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 
เขาเคยตั้งวงดนตรีกับเพื่อนนะฮะชื่อว่า The Icon
โอ้โห แหม่เออไม่ดีอ่ะ <laughs> ดีอะ
แต่ว่าวงอ่ะระหว่างมันก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีและช่วงนั้นแหละที่เขาไปต้องไปวาดการ์ตูน
อืมอืม อืม
หาเงินมาเลี้ยง
อืมอืม
ทำไปทำมาสุดท้ายวงอ่ะไปไม่รอดก็เลยเปลี่ยนตัวเองมาทำหนังแต่ผมว่าด้วยความสนใจตรงนั้นเนี่ยทำให้เขาเลยมีรสนิยมในการฟังเพลงและดนตรี
อื ม อ่ามันเลยทำให้เขาเนี่ยตอนที่เขาทำไอ้ Guardian เนี่ยฮะเป็นการโหลดเพลงดังในยุค 70 ซึ่งเป็นยุคที่เขาโตมามันใช้เกือบหมดเลยบางคนเนี่ยเวลาที่ทำหนังเนี่ยอาจจะใส่เพลงเข้าไปทีหลังแต่เจมส์กันคือเขียนบทปุ๊บแล้วแปะไว้ตรงหัวเลยว่า
อืม อืม
ซีนนี้ใช้เพลงนี้แสดงว่าเขาค่อนข้างแม่นยำมากๆกับการเลือกรสนิยมทางดนตรี
นอกจากจะไปอยู่ในบทแล้วเนี่ยในตอนถ่ายทำเนี่ยก็เป็นผู้กำกับไม่กี่คนที่เลือกที่จะเอาเพลงเนี่ยไปเปิดในเซตด้วย
อืม
อย่างพวกฉาก Guardian ที่พระเอกต้องร้องต้องเต้นหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือเปิดคลอไปเลย ตอนนักแสดงก็จะได้รู้จังหวะไปด้วย
นั่นแหละครับและนี่ก็คือ จุดที่2ที่ James Gunn นะฮะในฐานะคนที่เขียนบทและขยับขึ้นมาอีกนิดนึงก่อนจะมาทำ Guardian of the Galaxy ฮีโร่สุดเพี้ยนและโด่งดังจนถึงทุกวันนี้ ข้อ 3 ครับก่อนที่จะมีแก๊งวายร้าย The Suicide Squad เนี่ยเขาเคยทำหนอนร้าย Slither มาก่อน
อืม
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วที่ผมรู้จัก James Gunn จริงๆเลยนะก็เนี่ย Slither นี่แหละ
เออ
เพราะแบบมันตราตรึงใจมากๆในตอนเด็กๆที่แบบว่าไปดูไว้ว่าแบบ เฮ้ยหนังอะไรว่ามันสนุกแล้วมันบ้าบอแล้วมันแบบแต่ตอนจบมันทำไมมันซึ้งวะ
เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งนี่ผมว่าที่มันพิสูจน์ว่า James Gunn เนี่ยเป็นคนทำหนังที่มีฝีมือแล้วมันไม่ได้ฟลุกกับ Guardian of Galaxy เนี่ยคือการที่ผมว่าเขาย้ายค่ายมาทำ Suicide Squad เหมือนกันนะ
ชัดเจนว่าคือตอนนั้นน่ะถ้าเอาจริงๆใครตามข่าวเรื่องใหญ่นะเหมือนโดนดิสนีย์ไล่ออกอ่ะ
อืม อ่า
กูก็ย้ายไปอีกข้างเลยดีกว่าอะไรเงี้ยและกลายมาว่า
อืม
The Suicide Squad ก็คืนชีพขึ้นมาในที่สุด
อืม
เพราะว่าคำวิจารณ์ก็ดีโอเครายได้อาจจะอยู่ในช่วงโควิดอาจจะพิสูจน์อะไรมากไม่ได้แต่ทุกคนยืนยันว่าเฮ้ยหนังมันมีชีวิตชีวากระจับกระเฉงขึ้นมาทันทีเว้ย
อ่า ซึ่งเนี่ยถ้าเราไปถอดโครงสร้างดูเราจะเห็นว่า Suicide เนี่ยมันจะมีความต่างกับตัว Guardian เนี่ย
ครับ
อยู่3อันใหญ่ๆ
ครับ
อันแรกเนี่ยมันมีความเป็นเกรด B มากกว่า
กล้าที่จะแบบแหวะมากกว่ากล้าที่จะแบบอีมากกว่า
สองเนี่ยผมว่ามันเล่าตัวเอกที่เป็นตัวร้ายมากขึ้น
ก็คือจริงๆจริงๆโดยตัวเอกมันก็ตัวร้ายอยู่แล้วแหละแต่ว่าเป็นอาชญากรทั้งสองแก๊งนั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยเห็นชัดเลยว่ามันกล้าที่จะทำเลวมากขึ้น
อืม เออ ส่วนอันที่3เนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นของความเป็น เจเขาเป็น Japan culture มากขึ้นมันมีไคจู
มันมีไอ้สัตว์ประหลาดไอ้ปลาดาวตัวใหญ่ๆอันนั้น
อ่า ซึ่งเราค้นพบว่าไอ้ความต่างการทำ Suicide 3จุดเนี้ยเฮ้ยมันพ้องกับหนังเรื่องหนึ่งของ James Gunn นี่แหละ
ก็คือ Slither นี่แหละที่เกริ่นไปเมื่อกี้
Slither เนี่ยมันจะมีความเป็นหนังน่าจะเป็นการกำกับครั้งแรกของ James Gunn
ใช่ใช่ใช่
ในแบบที่เป็นสตูดิโอใหญ่ๆซึ่งองค์ประกอบมันก็ชัดเจนเลยว่า Slither เนี่ยมันจะเป็นหนังเกรด B แบบก็โหแบบชัดเจนเลยว่ากูเกรด B เลยจ้า
เรื่องราวของหนอนตัวหนึ่งที่บุกมาในโลกแล้วก็เก็บกินสมองผู้คนในเมืองที่ทำให้ผู้คนในเมืองรู้สึก อยากจะมีเซ็กนู่นนี่นั่นคือแบบพล็อตแม่งเกรดบีมาก
อ่า แต่ว่ามันดันเป็นเกรด B ที่ เล่าแบบเห็นอกเห็นใจเจ้าหนอนนี่ประมาณนึงเหมือนกันนะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบเหมือนเขาเคยทำมาแล้วในไอ้โทบิโอแอนจูเลียตไงแบบไอ้ความเห็นอกเห็นใจตัวละครถึงจะเกรดบีแต่กูมีหัวจิตหัวใจ
จำได้ว่าเซอร์ไพรส์ว่าอยู่ๆกลางเรื่องก็มีซีนที่ไอ้ตัวหนอนเนี่ยมาอยู่แฝงในใช้ร่างคนเป็นล่ามอ่ะเพื่อจะมาบอกว่าเราขอโทษนะที่เรามาทำร้ายโลกอ่ะเราก็ไม่ได้อยากทำแต่แบบ เราก็ต้องขยายพันธุ์โทษทีนะโทษทีนะคือเฮ้ย
มึงขอโทษกูไหม
เออเฮ้ยทำไมมีมุมนี้ด้วยวะ
เออ เออแกนกลางของ Slither มันเล่าเรื่องคู่สามีภรรยาด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งแบบว่าแล้วก็รักกันจริงๆนะก็คือมันมีความรักความเห็นอกเห็นใจกันจริงๆจนแบบไปสู่ตอนจบที่แบบโอ้โหสมบูรณ์แบบ
เราคือเราทำจนเราสงสารหนอนอะ
ใช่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 ครับ
แล้วไอ้ส่วนที่เราบอกว่ามีความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยพอไปศึกษาหาข้อมูลดูถึงรู้ว่า James Gunn เนี่ยทำ Slither เนี่ยด้วยวิธีคิดแบบจุนจิอิโต้เลยนะ
อ่าถ้าจุนจิอิโต้แนวนี้ก็ต้องก้นหอยมรณะแล้วล่ะ
ถูกต้องครับเขาบอกว่าเขาได้ไปอ่านมังงะก้นหอยมรณะแล้วชอบมากชอบวิธีที่จุนจิเนี่ยเขาหลอนคนดูด้วยการให้ตัวละครมนุษย์เนี่ยมันบิดเบี้ยว
เออ เอ้ย
ร่างกายบิดเบี้ยวอย่างเงี้ย
มันรู้สึกแบบอีเข้าไปในข้างในเหมือนกันนะขนลุกเหมือนกันนะอืม
อ่า มันเขาเลยแบบว่าเฮ้ยเออ Slither เนี่ยเวลาหนอนมันเข้าไปในร่างอะเนี่ยเขาเลยรู้สึกว่ามันต้องไม่ใช่แบบเอเลี่ยนที่มาแค่โผล่
อ่า
มันต้องเปลี่ยนร่างคน
มันต้องเปลี่ยนให้ร่างคนมันบิดเบี้ยวไปเละเทะไป
บิดเบี้ยวไป มันเลยเกิดไอ้ตัวที่แบบว่า ตัวเหมือนตัวนางพญาที่ปล่อยไข่อะไรอย่างเงี้ยไอ้วิธีการอย่างเงี้ยคือวิธีการที่ได้มาจากก้นหอยมรณะ
อ่า และที่สำคัญก็คืออย่างตอนที่เขาทำไอ้ตัวThe Suicide Squad เนี่ยคนวิจารณ์เสมอว่าโอ้โหตั้งแต่มีฮาร์ลีย์ควินมานะเนี่ย James Gunn เป็นคนที่ใช้ฮาร์ลีย์ควินเป็นที่สุดแล้ว
เออ
เออ
การจะดีไซน์ตัวละครฮาร์ลีย์ควินหรือว่าการเป็นสาวเซียวสาวแสบเนี่ยมันมีความคืออย่างเราจะชินกับการเสพมังงะ
อ่าอ่าอ่า
เสพอนิเมะญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
แก๊งสาวๆแสบๆเงี้ยแหมมันเรียกว่าคุ้นชินอ่ะก็ไม่แปลกใจเพราะว่า James Gunn เนี่ยเป็นคนที่ชอบเสพพวกมังงะอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่อินกับวัฒนธรรมสาวแสบสาวอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้คือว่า James Gunn เองนอกจากจะทำหนังแล้วเนี่ยเขายังเคยเขียนบทเกมให้กับบริษัทเกมในญี่ปุ่นที่มีตัวเอกเนี่ยเป็นสาวแสบ
อ่า โอ้
เชียร์ลีดเดอร์ที่ใช้เลื่อยต่อสู้กับซอมบี้ คือ James Gunn เป็นคนเขียนซึ่งมันเป็นเกมที่เนื้อเรื่องมันบ้าคลั่งมากมันไม่ใช่แค่ว่ามีซอมบี้บุกเมืองมีการพูดถึงพหุจักรวาลมีโลก
เออ
multiverse อื่น
โอ้โห
มีการแบบโหเรื่องราว
อืมอืมอืม
ใหญ่โตมากสมกันแล้วที่เป็น James Gunn เขียน
<laughs> และนี่ก็คืออีกเส้นทางหนึ่งที่ James Gunn ทำไว้กับ The Suicide Squad นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นประธาน DC เต็มตัวแล้ว ไม่ใช่แค่หนังนะ จริงๆ James Gunn นี่ก็มีชื่อในซีรีส์เหมือนกัน แล้วก็เป็นซีรีส์ที่โอ้คนตื่นตาตื่นใจมากก็คือ Peacemaker แต่ก่อนที่จะมี Peacemaker ฮะแกเคยมีหนังแนวๆนี้อยู่เหมือนกัน นั่นก็คือเรื่อง Super ชื่อหนังแบบว่าทำไมมันชื่อมันเก๋ๆยังไงไม่รู้แปลกๆเออ
นะ search แล้วไม่ค่อยขึ้นชื่อหนังจะไปขึ้นอย่างอื่นคือผมว่า Peacemaker เนี่ยมันพิสูจน์อย่างหนึ่งของ James Gunn ว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ทำเป็นแต่ ตลกโปกฮาไปวันๆเหมือนกันนะ
จริงๆ Peacemaker เป็นส่วนผสมของหนังที่บอกว่าเป็นหนัง SuperHeroes ดราม่า crime ในขณะเดียวกันก็ตลกร้ายด้วย โดยที่มันมี message ที่เล่าถึงหัวจิตหัวใจของคนร้ายอ่ะ
ซึ่งเขาเก่งมากเลยเพราะว่าถ้าใครที่ดู Suicide มาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่า Peacemaker มันในเรื่องนั้นมันทีเป็นตัวร้ายมากอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่เป็นตัวร้ายแบบตัวร้ายที่จะบอกว่าแบนก็ไม่เชิง ต้องบอกว่าตัวร้ายที่มีความคิดเป็นของตัวเองอย่างสุดโต่ง
แล้วการที่จบหนังแบบที่โหเขาฆ่าน่าจะเป็นฆ่าพระเอก
ตัวเอกของเรื่องอ่ะ
ในความรู้สึกเราอะแล้วการที่คุณมาเป็นตัวนำในซีรีส์จะทำยังไงให้คนดูเนี่ยยังอยากดูตัวเนี้ยอยู่อะ
ยัง คืออย่างน้อยต้องตามต้องรักไอ้นี่ไปตลอดให้จบเรื่องอ่ะ
แต่ก็ถือว่ากันก็ทำได้เปรียบเทียบกันแล้วว่า กันก็เคยทำสิ่งนี้มาก่อนก็คือการเล่าเรื่องราวของตัวละครที่เรามีความรู้สึกว่ากระอักกระอ่วนที่จะติดตามผลงานนะว่าแต่ว่า มันก็พาไปสำรวจจนเรารู้สึกสงสารเนี่ยอย่างที่เกริ่นกันก็คือในหนังเรื่องซูเปอร์
ใช่ใช่ซูเปอร์เนี่ยเป็นหนังเรื่องที่2ของ James Gunn ก็คือต่อมาจาก Slither นี่แหละผมว่าน้อยคนจะได้ดูนะแต่ถ้าใครได้ดูก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะฮะคือเป็นหนังงบน้อยที่ตั้งใจขาย DVD เลยแหละลงตลาด home entertainment ดูกันหนุกๆเลยอะแล้วก็เป็นเรื่องราวของคน loser ฮะที่เมียหนีไปอยู่กับแก๊งค้ายาแล้วก็เลยตั้งตัวเป็นสารฮีโร่คล้ายๆ Kick-Ass เอา costume ฮีโร่มาใส่อะไรเงี้ยแล้วก็กลายว่าวันหนึ่ง balance เรื่องความยุติธรรมกับความรุนแรงไม่ได้ก็ทำให้เกิดตั้งคำถามว่าไอ้พวกศาลเตี้ยเนี่ยมันมีอำนาจที่มีขนาดไหนวะ
หนังเรื่องนี้มักจะถูกเปรียบเทียบกับ Kick-Ass
ครับ
เพราะว่ามันจะมีความเป็นหนัง anti-hero อยู่เหมือนกันแต่ในขณะที่เขาบอกว่า
อ่า
Kick-Ass เนี่ยจุดเริ่มต้นใกล้ๆกันแต่ว่าตอนจบอ่ะมันดัน Kick-Ass เนี่ยมันดันจบเหมือนกับตามสูตรฮีโร่อเมริกันทั่วไป
อืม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 
แต่เรื่องนี้กลับเลือกที่จะจบแบบ dark และสมจริงซึ่งก็เป็นความตั้งใจเจมส์กันที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำหนังเรื่องนี้ให้วิพากษ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความเป็นฮีโร่เนี่ยมันเกิดในโลกความเป็นจริง
อืม อืม
ที่ไม่ได้อยู่ในการ์ตูนแล้วมันจะไปสุดทางที่ตรงไหน
หนังก็เต็มไปด้วยความรุนแรงอย่างถึงพริกถึงขิงนะครับแล้วก็แบบค่อนข้างแบบ บางทีก็ถึงจุดที่แบบเบือนหน้าเหมือนกัน
ซึ่งตอนเราดูเราก็ค้นพบว่ามันคล้ายๆตอนที่เราดู Peacemaker เหมือนกันที่เจมส์กันเนี่ยด้วยความที่เขาทำหนังฮีโร่มาเยอะเขาก็จะรู้ว่าอะไรที่ฮีโร่ขนบทำอะไรที่ไม่ทำ
ครับ อืม
เราก็เลยจะเห็น Peacemaker เนี่ย มีความไม่เหมือนฮีโร่ทั่วไป
อ่า
ร้องไห้กับการฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราแบบไม่ค่อยเห็นสิ่งนี้ในการด้งการเดียนอ่ะ
เออ ส่วนนักวิจารณ์ก็เลยบอกว่าเนี่ยครับพอเขาเห็นในตัวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาจนถึง Peacemaker เนี่ยเขาเลยบอกว่ากันเนี่ยมันเก่งนะเก่งตรงที่ว่าทำให้เรารู้สึกเห็นอกเห็นใจในตัวร้ายได้ดี
เราเลยรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นคุณสมบัติสำคัญเลยของการเป็นประธาน DC เหมือนกันนะเพราะประธาน DC ชีวิตตัวละครแต่ละตัวของ
<laughs>
DC เนี่ยมันจะเทาๆดำๆกว่าทางฝั่ง Marvel
อ่า ใช่ใช่ และทีนี้มาถึงอันสุดท้ายคุณจะรู้ได้ยังไงว่านี่คือหนังของ James Gunn เราสรุปมาให้5อย่าง
อย่างแรกเลยฮะมันต้องมีความตลกทะลึ่งสัปดน
โอ้โหไม่ทะลึ่งไม่ได้ นี่รอดูซูเปอร์แมนเลยนะว่าซูเปอร์แมนจะแบบทะลึ่งยังไง
ข้อ2ครับมันจะต้องมีคนที่ตัวระเบิดหรือว่าตัวบิดเบี้ยว
คือถ้าใน Guardian นี่ก็มีแบบระเบิดกันไปแล้วนะ
อ่า
มีแบบตัวเบี้ยวๆหรือแบบตอนที่ทะลุมิติจักรวาลก็หน้าเบี้ยวๆอะไรเงี้ยตลกดี
เออ
อันที่3ฮะ
เขา
มีหนวดปลาหมึก
เป็นช่องหนึ่งของหนังโป๊อยู่เหมือนกันที่จะชอบมีปลาหมึกมาเรื่อยๆสาวๆอะไรเงี้ยคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเควนตินเนี่ยเป็นคนหมกมุ่นในเรื่องเท้า
เฟติสเรื่องเท้า
เขาบอก James Gunn เนี่ยหมกมุ่นในเรื่องหนวดหนวด แล้วถ้าสังเกตดูทุกเรื่องอ่ะมันจะมีหนวดหนวดพัน
ผมจำได้ว่าไอ้สตาร์ลอร์ดเคยไปนอนกับสาวที่มีหนวดปลาหมึกอยู่
นั่นไง
<laughs> ข้อที่4เพลงมัน
และอันดับสุดท้ายครับต้องมีชอนกัน
มึงจะโผล่มาเป็นไม่เห็นหน้าแต่เป็นบีเวอร์เป็นแรคคูนเป็นอะไรเงี้ยต้องมีมานะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลครับของวิถีเจมส์กันที่เราไปสรุปมาอาจจะเป็นข้อมูลที่แตกต่างนิดหน่อยนะอาจจะไม่ได้พูดถึง Guardian เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำ Guardian แยกออกมาอีกคลิปหนึ่ง
นี่
นี่นะฮะก็ขอให้ทุกคนได้ไปชมที่ไปชม Guardian of the Galaxy เนี่ยลองเอาสิ่งต่างๆที่เราพูดในคลิปนี้ลองไปดูกันว่าโห James Gunn ยังคงรักษาลายมือแล้วแบบเขาจะทิ้งท้ายเรื่องราวของแก๊ง The Guardian อย่างน่าประทับใจสะเทือนใจขนาดไหนก็ไปชมกันได้ในโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับวันนี้หนังติดมันถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks กันได้ตามชอบใจครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ